นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
ค่ะนักเรียนคะวันนี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมนะคะที่จะให้นักเรียนเนี่ยนำไปทำที่บ้านนะคะในมือของคุณครูเป็นเมล็ดพันธุ์ดอกไม้นะคะจะให้นักเรียนนำไปเพาะปลูกที่บ้าน ในตะกร้าของคุณครูนะคะจะเป็นเมล็ดดอกไม้แต่ละพันธุ์แต่ละชนิดนะคะให้นักเรียนเนี่ยนำไปเพาะปลูก เมื่อครบเวลานะคะคุณครูให้เวลาสามเดือนนะคะในการเพาะเมล็ดเมื่อครบแล้วเดี๋ยวให้นักเรียนทุกคนนำมาส่งคุณครูนะคะเดี๋ยวตัวแทนแต่ละคนเลยนะคะให้แต่ละคนเดินมาหยิบเมล็ดพันธุ์ที่โต๊ะคุณครูได้เลยค่ะ
โอ้แล้วมันจะปลูกขึ้นไหมเนี่ยเมล็ดอะไรก็ไม่รู้ โอ้ตั้งสามเดือนไม่เป็นไรหรอกมั้ง เออ จะขึ้นไหมเนี่ย
นักเรียนคะหมดเวลาแล้วนะคะถึงเวลากลับบ้านแล้วนะคะให้นักเรียนทุกคนนะคะเก็บอุปกรณ์ของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะพร้อมเดินทางกลับบ้านได้เลยค่ะ
ดอกไม้
อ่าไปแล้วนะโตไวๆเฮ้ย ทำไมมันยังไม่โตอีกเนี่ย น่าจะแตกหน่อแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่เป็นไรเหลืออีกหนึ่งเดือน โอ้ย โตไวๆเด้อโตไวๆ ไปแล้วโตไว ทำไมมันยังไม่โตอีกพรุ่งนี้เราส่งครูแล้วเนี่ย เฮ้ยทำไงดีเนี่ย
ค่ะนักเรียนคะวันนี้นะคะครบกำหนดสามเดือนแล้วนะคะที่เราตกลงกันไว้ว่าเราจะส่งเมล็ดดอกไม้นะคะเป็นต้นดอกไม้ในวันนี้นะคะเดี๋ยวนักเรียนคนไหนนะคะที่พร้อมแล้วนะคะยกต้นไม้มาส่งที่โต๊ะได้เลยนะคะ
จุฑารัตน์ค่ะ เจนจิรา เกษราค่ะ วาลีค่ะ
เกิดอะไรขึ้นนะคะจอย
หนูก็ดูแลทุกสามเดือนที่ครูบอกอะค่ะ แต่ว่ามันไม่ขึ้นเลย
อ่ะนักเรียนทุกคนเงียบหน่อยค่ะ นักเรียนทุกคนต้องปรบมือให้จอยถึงจะถูก
ทำไมล่ะคะ
นักเรียนคะ เมล็ดดอกไม้ที่คุณครูได้ให้ไปมันไม่สามารถงอกได้ แต่ทุกคนก็มีดอกไม้มาส่งคุณครูยกเว้นจอย ถูกต้องแล้วที่นักเรียนทุกคนจะต้องปรบมือให้จอย
สายลมอ่อนไหว กลิ่นมวลดอกไม้ผสมกัน ความสดใส บนโลกใบกลมกลม อบอุ่นใต้ร่มเงาที่ปลอดภัย อบอุ่นใต้ร่มเงาที่ปลอดภัย